สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ด้านหน้าของเรานั้นคือเป็นบริเวณการจัดงานแห่เทียนนะฮะ แล้วก็เป็นแบบปกติแล้วเขาจะเป็นไนท์บาซ่านะครับ เฮ้ยน้องแมว เอ้ยน้องแมว อุ้ย ไปไหนอะ น่ารักจังเลย ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเล่นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนุ่น ตรงด้านบริเวณงาน แต่ว่า <laughs> เงียบมากเลยอะ มันเป็นอำเภอต่างอำเภอเนาะ ของจังหวัดนครราชสีมา ในพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะมี สถานที่ท่องเที่ยวก็คือปราสาทหินพิมายนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็อาจจะเป็นวัดเป็นคาเฟ่เล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งฉันก็จะมาอยู่ที่นี่แค่หนึ่งคืน มาเมื่อเช้านะครับ มาเมื่อเที่ยงไม่ใช่มาเมื่อเช้า ก็คือ ไปเดินเล่นคือกะ นั่งรถนั่งรถกลับกรุงเทพมหานคร ไปถึงปุ๊บแล้วก็ไปเดินเล่นๆไปเดินแบบ ดูบรรยากาศอะไรเงี้ยเดินไปเดินมาเห็นป้ายรถ เอ่อมันจะมีแบบรถตู้คิวรถตู้ที่บขสใหม่เนาะ เขาก็มีแบบไปปากช่องไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยเห็นแบบ เอ่อราชนครราชสีมาหรือว่าโคราชแล้วก็ เอ่อพิมาย <laughs> ก็เลยแบบเอ้าทางนั้นก็ไป ค่ารถห้าสิบเก้าบาทเองทุกคน <laughs> ถูกมาก ค่ารถมันแค่ มันหกสิบโลอ่ะประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับจากอำเภอเมือง เขาน่าจะคิดแบบกิโลละบาทอะเนาะก็ประมาณแบบห้าสิบเก้าบาทปีหกสิบบาทอะไรเงี้ย แล้วก็มาลงแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะมาถึงที่พิมายนี่ด้านข้างนี้เป็นปราสาทหินพิมายนะครับแต่ว่าเข้าไม่ได้เลยนะเขาปิดห้าโมงเย็น เดี๋ยวเรามาเดินเล่น ท้องฟ้าสวยงามตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะถ้าใครแบบจะดูคลิปก็ เดี๋ยวซันก็จะแบบ โพสต์คลิปให้ดูในลำดับถัดไปอุ้ยกลางคืนก็สวยนะเนี่ย ดู สวยงาม ปราสาทหินพิมาย นะครับก็แบบช่วงประมาณแบบแปดโมงมั้งแปดโมงแปดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดู ด้านนู้นก็มี ดูด้านนู้นเห็นไหม พี่มาเราอะ เราว่า <laughs> อำเภอพิมายอะ มันสวยกว่าอำเภอเราอีกนะ อำเภอซันอะอยู่อำเภอคอนบุรี ก็คือเราไม่ได้แบบว่าแบบอำเภอตัวเองไม่ดีนะแต่ว่า เอ่ออำเภอซันอะอย่างถนนอ่ะเราพูดง่ายๆเรื่องเรื่องถนนอย่างเงี้ยดูดิถนนหนทางบ้านเขาฝั่งด้านนู้นถนนใหญ่มากถนนแบบมีหลายเลนมากแล้วแบบถนนสวยมากถนนดีมากอะ ถ้าเทียบกับถนน อำเภอซันก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเจริญไม่ได้ดูแบบว่าหรูหราขนาดนี้นะแล้วคือบ้านเขาก็มีไฟแดงแบบเยอะมาก ไฟแดงเยอะมาก นี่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  อู้ไฟสวยจัง อุ๊ยมีการแสดงด้วยนะ คือที่สำคัญอ่ะเรามาที่นี่เราไม่ได้กะว่าเราจะมาท่องเที่ยวงานอะไรแล้วนะเราก็ว่าจะมานอนเล่นๆขำๆนะ เนี่ย เอาไปเดี๋ยวลองลองเดินดูนะฮะ เนี่ยคือแบบ ถ้าใครไปเจอป้ายป้ายไฟแบบนี้ฮะก็อย่าไป อย่าไปแตะไฟไปแตะป้ายอะไรเขานะเพราะว่า คือ เนี่ยเห็นไหมไฟ เขาใช้ไฟเยอะนะแล้วถ้าสมมติว่า เราไปแตะเหล็กเนี่ยแล้วมันมีความเสี่ยงอยู่นะ เนี่ยเขาติดไว้ระวังอันตรายไฟไฟฟ้าแรงสูง อย่าไปพิง อย่าไปพิงอย่าไปอะไรอย่างงี้นะเพราะว่า มันอาจจะมีปัญหาได้ อ่ะไปเดินเล่น โอ้ โห นอนกันเต็มเลย นี่คือที่ที่พักเราไม่ไกลนะเดินมาแบบ นิดหน่อยๆก็ ที่พักชันพักที่แบบพี่ เอ่อไม่บอก <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูคลิป
เรียนเลยเรียน นะครับตามศรัทธา
นี่คือบรรยากาศนะครับ
นะครับสำหรับด้านนอกสำหรับด้านในก็ต่างต่างก็ได้บูชาต่อเทียนเพื่อ
วันนี้มีขายของตอนนั้น อันนี้ก็คือจริงๆมันก็เป็นในบาซ่าแหละเนาะแต่ว่าเขามีงานแบบ
เทเทียนกัน
แห่เทียนพอดีนะครับ
นะครับ
อุ้ยด้านนี้ก็มีของกินอ่ะ
เออแล้วก็ดูจุดเช็คอินนะครับ
อุ้ยด้านในก็มี <laughs> เยอะแยะเลย
ท่านจะเซลฟี่หรือขึ้นไป
เดี๋ยวขอเดินกัน
รับลมเย็นๆบนเมรุนะครับแล้วก็มีบันได้มีไฟขึ้น
โอ มีไอศครีมนี่
แต่ว่าขอดูเด็กสักนิดหนึ่ง
ร้านไอศครีม
บางครั้งเด็กมันไร้เดียงสา
อยู่ด้านนี้
นะครับอาจจะไปดึงสายไฟสะดุดสายไฟเออเพราะว่าเดี๋ยวกระแสไฟรั่ว
แล้วก็มีสเต็กด้วย อุ้ยแบบของขายแบบเยอะอยู่นะอุ้ยด้านนู้นก็มีของขายด้วยอ่ะ
นะครับ
นี่เป็นแบบต้นเทียน
โอ้สองท่านนี่ได้บูชาเทียนยังน้อ
นี
หล่อเทียน่เด้อ
นั่นเทียน
นี่เวลาเขาทักเห็นกันหล่อตั้งเออมาบูชาเทียน
อันนี้แบบ นี่ไง
เนาะ
ที่
เออเพราะว่าผ่านมาอ่าซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มเศรษอ่าเศรษฐีประตูประตูเศรษฐี
เขาประกวด อืม
นะครับ
<laughs> คือออกจากโคราชมาก็มาเจอที่พี่มาอีกแล้ว <laughs> นี่มีของกิน ร้านอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ พาลูกพาหลานบูชาเทียนหล่อเทียนยังน้อ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูไปเดินดูด้านในก่อนดีกว่าเพราะว่า
เอ อเอาสื่อของ
ถ้าด้านในเสร็จปุ๊บอ่ะเราค่อยออกมาจากด้านนอกอะครับ
เต็มไม้เต็มมือเลยเนาะ
ไปไปเดินดู
เอ อเราเดินชมกัน
นี่ไปเดินดูด้านนี้
เออมีทั้งอาหารทะเลมีทั้งของอยู่ของกิน
อ๋ออันนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นชุมชนนะ ชุมชนคนวัดเดิมชุมชนไตรมิตร
นะครับเป็นเป็นผัดเป็นทอดเป็นนึ่งเป็น
เอ่อชุมชนปราสาทหิน
อ่าต้มเออเป็นลวก
แล้วก็ด้านนี้เป็นชุมชนบทแก้ว
ของหวานของคาว
อุ้ยนี่ไงนี่นี่เอามาดูด้านนี้มาดูด้านนี้มาดูด้านนี้
มีเต็มเลยครับ
มีแบบหลายชุมชน
เออเขาเรียกว่ามาแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือ
ด้านนี้เป็น ชุมชน
กลับบ้าน
บ้านสวยพัฒนา
หลังจากที่
ด้านนี้เป็นชุมชนวังบูรพา
เราได้ทำบุญสร้างกุศลแล้ว
อ่าด้านนี้เป็น
โอ้คณะนี้เชิญเด้อบูชาเทียนหล่อเทียนเด้อ
ชุมชน บ้านใหม่สามัคคี บ้านใหม่สามัคคีนี่มีอยู่ <laughs> ทุกอำเภอเลยหรือเปล่าบ้านใหม่สามัคคีเนี่ย
เนี่ยมาบูชาเทียนหล่อเทียน
ชุมชน อะไรเนี่ยสามสระสามัคคีอ๋อมันมีแบบสระโบราณนะเนาะ
เออได้รอแค่ยังนอสองท่าน
เนี่ยสวยมาก อ่าบรรยากาศ ที่บริเวณงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา
เออโดยเฉพาะในช่วงนี้เราก็คงจะจับจ่ายใช้สอยกัน
เดินเข้าไปด้านนี้ ตลาดเมืองพิมาย
นะครับมีอาหารหวานคาวให้พี่น้อง
อืม เป็นไฟ ไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยนะอุ้ยน้องแมว
ได้เลือกซื้อได้ดูกัน
แมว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 
เออ ต้อง
แมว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 
ขอขอบคุณที่ทางอุปการะหรือว่า
แมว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  แมวแมวแมว ตอนนี้เข้ามาด้านใน
เออไปอุปการะแม่ค้าแม่ขาย
อันนี้เป็นแบบตลาดขายสินค้านะฮะเออเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ซิว่ามีมีอะไรบ้างนะ
นะครับ ของอร่อยของเราเองรวมกันอยู่นี่เด้อ
อ๋อนี่ โอ้สวยนะเนี่ย
เออในเมืองพิมาย นะครับ
อ๋อ นี่เขามีหล่อเทียนอยู่ด้านซ้ายมือ อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ย
โดยเฉพาะพี่ไม้เรานี่ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
จังหวัด จังหวัดนครราชสีมาเออแบบ
สินค้ามีจิตปะทะ
เออเราแบบว่ามามาแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบรู้ด้วยนะว่าเขามีงานอ่ะแล้วก็คือมาเล่นๆอ่ะแบบชิลๆเนาะ
นะครับตั้งแต่
นี่ มีจุดถ่ายรูป
บริเวณทางเมนไปจนถึงนะครับและไปถนน
feel แบบแสงสีเสียงเนาะ
คือไทย
เทิดไทยราชา
ครับก็มีสินค้า
อ๋อนี่เป็นแบบ
ให้ท่านเลือกซื้อ
จุดถ่ายรูป
หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ทางการเกษตร
ชิลๆ มาถ่ายรูปตรงนี้ได้ อุ้ยตรงนั้นก็สวยนะ
เฟอร์นิเจอร์ หรือว่าพวกตกแ
ไหนดู อ๋อ นั่นนะมันมีแบบโอ้จุดนั่งกิน หรือว่ายังไงไม่รู้อะ
พี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเดินไปดู
ได้ เลือกซื้อกัน
<laughs>
โอ้ขอบคุณ
ฟินดี คือแบบว่ามันมันดีใจที่แบบว่า <laughs> มาถึงปุ๊บมีงาน <laughs> คือแบบว่ามา ตัดสินใจมาโดยที่แบบว่าเออกะว่ามาแค่ปราสาทหินพิมายแล้วก็แล้วก็กลับแค่นั้นพอ
เดือดลง
ไม่ได้อะไรมากมายอะไรเงี้ย แล้วก็พรุ่งนี้ก็อาจจะกลับกลับเข้าเมืองสรุปเอ้ามีแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออ
อุ้ยสวยจังอะไฟ สว่าง
เที่ยวของคนได้ไปทาน
อ๋อมีนักท่องเที่ยวด้วย
มาเพื่อ
มีต่างช่วงต่างชาติด้วย
เอาพระคนละบอกเลย ไม่ใช่
อ๋อเนี่ยไฟสวยงาม
นั่นเลยไปกินหรูไม่ได้หรอก
อยู่ด้านข้าง
เออลงไปรายการที่
อุ้ยนั่น ด้านข้างนู้นก็มีของกินนะครับมีของกินมีอะไรอยู่ วันนี้เขาขึ้นไปด้านบนเนาะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เป็นอะไรนะชื่ออะไรเมนเมนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ยมีมันเป็นรูปพระ
เออมาหัวเทศ
ครับ แล้วก็ดอกไม้ นี่ สวย <laughs> น้อง
เออเขาเรียกว่าทำบุญ
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ดูทาน
โอ้ อ๋อนี่ไงเมนพรหมทัตจริงๆด้วยเนาะ เราจำได้แต่ว่าเมนเมนอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นพรหมทัตนี่ไง อ๋อเดินขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูนะว่ายังไง นี่เขาแบบเอาเอาไฟทำเป็นแบบรูปพระพุทธรูปนะครับ สวยงาม ลองเดิน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มันขึ้นแบบมาสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะไม่สูงเท่าไหร่ อุ้ยลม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  ขึ้นมาปุ๊บลมแรงเลย โอ้อุ้ยลมแรงมาก ลมแรงมาก เดี๋ยวเขียนตอนนี้ว่าโบราณสถานแห่งนี้คือเจดีย์ นี่ ปั๊บ สุดยอดเลย แล้วลมแรงมากฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้ ไป เราลงไปด้านล่างดีกว่าเพราะว่า กลัวว่าฝนจะมาถ้าฝนมาเดี๋ยวเราจะอดเดินตลาดอดซื้อของกินนะฮะ แล้วคือตรงไฟอยู่ด้านข้างแต่ว่าไม่มีไฟที่ทาง งงเหมือนกัน ก็เดินดู ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ เพลินดีอะ ชอบชอบ <laughs> มาตรงงานเขาพอดีเป๊ะเลย <laughs> คือ มาแบบว่าขำๆชิวๆนะ ดันมาตรงงานเขาพอดีเลย แล้วคือตอนนี้แบบว่าไม่รู้ว่างานอ๋องานงานเหมือนเราเห็นอะถึงวันที่ยี่สิบแปดน่ะ เหมือนงานจะถึงประมาณวันที่ยี่สิบแปดเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าใครแบบ อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่จังหวัดใกล้ๆก็สามารถที่จะมาเดินเที่ยวได้นะครับ แต่ต้องมานอนหนึ่งคืนเพราะว่ามันก็จะได้แบบแสงไฟอุ๊ยตรงนี้สวย เนี่ย
ตามปกติไฟจะสว่าง นะครับ
โอ้
แต่ว่าวันนี้ช่างไฟ หลายวันนี่ช่างไฟไปทางไหน
<laughs> ปกติไฟสว่างแต่ว่าหลายวันนี้จักฟังจักช่างไฟไปไหนวะ <laughs> ช่างไฟไปไหนอะทำไมไม่มานี่อ๋ออันนี้เป็นแบบว่า นั่งขันโตกไงอะ นั่งกินข้าวขันโตก อ๋อมีแบบว่านั่งสามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในเดี๋ยว ไปเดินดู
แต่ขอเชิญนะครับเครื่องดื่มสินค้า ภายในด้านในนะครับ ทั้งของอยู่ของกิน
อันนี้นะฮะ ไหว้พระทำบุญ
แล้วก็ของใช้ประเภทเสื้อผ้าอาภรณ์จาก
โอ้ ด้านนี้มีแบบเสื้อผ้าด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเสื้อผ้า
ตัวละสามร้อยบาทสามร้อยบาท
โอท็อปของ
ราคาไม่แพงนะสามสามตัวพัน
ไหมปัก
อ๋อตัวละสามร้อยแปดสิบสามตัวหนึ่งพันบาทนะครับ
นะครับ
เป็นเสื้อมอฮอม
เลือกดูกันได้
หลากหลายสี
นะครับราคาเป็นกันเอง
ด้านนี้ก็มี เสื้อผ้า
ที่
สองร้อยเก้าสิบ
เรามาจำหน่าย
อืม
เลือกครับ
เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าแบบเยอะแยะ
สำหรับงานนี้ก็เปิด
ไปเดินดูด้านนี้เดี๋ยว
ได้มีโอกาสได้
ผ้าไทย นี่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 อันนี้ก็จะมีแบบผ้าไทยเหมือนกัน อู้ อุ้ยเนี่ยเสื้อแบบเยอะแยะเลยทุกคนเสื้อ เสื้อ ของแบบเสื้อที่แบบคุณยายชอบใส่ อันนี้ร้านนวดนะครับมีมีกลุ่มนวดด้วย นวดใครเส้นสองร้อยนวดฝ่าเท้าสองร้อย โอ้ อ๋อกางเกง เดี๋ยวขอเดินดูโซนที่มันเป็นแบบโซนของกินกัน อ๋อนี่ก็โซนของกินอุ้ยนี่มีปลา ร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบนะครับปลา อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทวิปลาเนี่ยเงี้ยทอดปลาหวานปลาหวานแดงร้อยหนึ่ง ปลาหวานแบบขาวก็ร้อยหนึ่งปลาวงก็ร้อยอู้ชุดละร้อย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 หมดเลย นี่หนึ่งร้อยบาท ราคาไม่แพง หนึ่งร้อยบาทหมดเลย อ่ะไป ครับ นี่ก็แบบอาหาร สองร้อยสองร้อยรังนกแท้นะครับ อ๋อ อันนี้เอามาจากจังหวัดกระบี่เลยนะ อู้ <laughs> เสื้อลายแมวนะ เสื้อลายแมว เสื้อกางเกงลายแมวเป็นของโคราชนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ จากอำเภอชุมพวงนะครับนี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทอุ้ยชุมพวงเหรอเฮ้ยจริงๆอ่ะเราแบบนั่งรถนั่งรถจากพิมายตรงนี้ไปชุมพวงได้นะเพราะว่ามันรถตู้ที่เรามามันเป็นโคราชพิมายชุมพวง เฮ้ยอันนี้เป็น จากสมุทรปราการนะฮะ <laughs> มาไกลนะเนี่ยจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับอันนี้จากศรีดา เฮ้ยเป็นขนมเปี๊ยะจากอำเภอศรีดาโคราชบ้านเรานะครับ ซีฟู้ดจากสุราษฎร์ธานีนะครับนี่เลย ซีฟุ้งซีฟู้ดอ๋อมีแบบว่าซื้อแล้วก็นั่งรับประทานกันตรงที่บริเวณงานนี้ได้เลยนอกจากนี้ก็จะมีโซนฝั่งด้านนู้นอีกนิดหน่อยนะฮะ อ๋อไก่ย่างไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ มีขนม เอ๊ะเป็นผลไม้แช่อิ่มแล้วก็มีโคราชนะครับมีมีแบบผัดหมี่ผัดไว้แล้วเรียบร้อย ด้านนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกมีปลา อาห่อหมกทะเลย่างห่อละสี่สิบบาทนะครับ นี่ด้านนี้ก็มีเป็นหมูยอนะฮะหมูยอจากอุบลราชธานีแล้วก็ร้านน้ำนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบขนมถั่วท่งถั่วทอดอะไรเงี้ยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูฝั่งด้านนู้นดีกว่าเพราะว่าฝั่งด้านนู้นจะมีโซนของกินอีกนิดหน่อยนะ <laughs> เพลินอยู่นะ <laughs> ก็คือเพิ่งออกจากงานโคราชในเมืองโคราชมาก็มาที่พิมายอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวคลุกโบราณเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคลุกโบราณอยากกินก็แวะมาได้เลยนะครับ คุณยายก๋วยเตี๋ยวคลุกโบราณ อ่าครับ อ๋อยำนะครับลาบหมูหกสิบอุ้ยแล้วซื้ออะไรกินดีอะ จริงๆซื้อแบบ โซนนี้แล้วก็นั่งกินโซนนี้ก็ได้นะมันมีแบบโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งกินพูดแต่ว่าร้านค้าเยอะนะร้านค้าที่แบบว่าของกินเนี่ยมีนมหวานด้วยนะฮะเป็นกระทงละยี่สิบบาท อืมอลัว ติ่มซำ อุ๊ยคนไม่ค่อยเยอะนะ แต่งานเขาใหญ่อยู่นะ งานดูแบบยิ่งใหญ่อยู่นะ ลำดวนหมูสะเต๊ะแล้วก็นี่นี่เห็นไหมเก้าอี้กินเต็มเลยอ่ะ หรือว่าเราอ๋อตรงนั้นเขาระบายสี เนี่ยระบายสีปูนปูนสวัสเตอร์ปูนสตาร์ <laughs> ลิ้นพันอุ้ยน่าสวยอ่ะ ไฟ ก็คือ ถ้าใครชอบก็มามาระบายสีตรงบริเวณด้านนี้ได้ด้านนอกก็มีของกินด้วยนะ อันนี้อะไรอ่ะ หมึกสดนะครับหมึกย่างทาโกยา ทาโกยากิ เอ่อ ร้านของกินลูกชิ้นก็มีอุ้ยซื้อไปกินที่บ้านก็ได้นะเนี่ย ลูกชิ้น ร้าน ลำไยถังนะฮะ อุ้ยขนมหวาน นี่ <laughs> อุ้ยอันนี้น่ากินยี่สิบบาทเองอ่ะทุกคน ซื้อ ซื้อซื้อซื้อแบบไปกินยี่สิบบาทเองอ่ะนมหวานยี่สิบบาทเองอ่ะ <laughs> ย้ำคิดย้ำทำนมหวานยี่สิบบาทเองอ่ะนมหวานยี่สิบบาทเองอ่ะ เฮ้ยราคาก็ไม่แพงนะร้านน้ำนี่นะครับ อันเนี้ยเห็นไหมเก้าอี้แบบที่แบบว่าให้มานั่งกินข้าวเยอะมากนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแบบไปอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไป หล่อเทียนอยู่ด้านนู้นได้นะครับ นี่บรรยากาศแบบชิลๆนะแบบว่ามาเดินเล่นมาอะไรอย่างงี้ได้ใครอยู่ใกล้ก็ลองมามีออนนะฮะ ซูชิในด้านนอกก็มีด้านนอกก็มีร้านอาหารเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้คน ไม่ไม่แน่ใจแบบ อะไรแบบคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับ โอ้เนี่ยแบบเยอะ นะอันนี้คือมีละเดี๋ยวเราลองเดินออกไปดูด้านนอกกันนะด้านนอกก็ยังมีอยู่ผัดหมี่ ผัดหมี่ผัดไทย ลูกชงลูกชิ้น ลองเดินดูตรงนี้สิ อ๋อนี่ไง ร้านค้าด้านนี้ก็มี แต่ว่า แต่ว่าบางร้านเขาก็ เก็บเนาะ เพราะว่ามันก็จริงๆมันยังไม่ดึกนะมันทุ่มหนึ่ง อ๋อแน่นอนต้องอุ้ยเราซื้อไปกินที่บ้านดีกว่า ไปกินที่ซื้อไปกินที่ห้องดีกว่าเพราะว่าที่ห้องมันเย็นนี่มีแบบไก่สดไก่ชิ้นสตอ หอย อุ้ยยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ อ๋ออันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นไนท์บาซ่าอันนี้น่าจะเป็นไนท์บาซ่าปกติอยู่แล้ว เนี่ย ขนมยี่สิบสามสิบ อ๋อมันเป็นแบบไนท์บาซ่าปกติแต่ว่าถ้าด้านในตรงนั้นเป็นบริเวณงาน อืม เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยหมดแหละในบาซ่าเขาเลยเก็บไง โอเคเดี๋ยวเราเดินไป ด้านในนะเนี่ยปกติถ้าสมมติว่าใครมาเที่ยวก็คือมาเดินในบาซ่าตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับ เห็นไหม หลายอย่าง
ไปดูในใน
ป่ะ ตอนนี้คือเราเดินฝั่งด้านนี้แล้วนะเดี๋ยวเราลองไปเดินฝั่งด้านนี้ดู
ครับเปิดแล้วก็ธูปเทียนทอง
<laughs> พร้อมกับการถือทุเรียนมาหนึ่ง
เออไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
หนึ่ง ถาดเล็กสองร้อยห้าสิบบาทก็คือเราเอาแค่สองภูเล็กนะครับเพราะว่า
นี่ ขอโทษครับบ้านไหน
กลัวกินไม่หมดแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่หมดหรอกกินเท่าไหร่ก็หมดแหละ <laughs> แต่ว่ากลัวว่ามันจะกินเยอะเกิน
โอ้มาจากโคราชโอ้มาแต่ในเมียง
กินเยอะเกินแล้วมันจะร้อนในก็เลยบอกว่า
คนโคราช
เอาเล็กๆพอ
เอ้คนบ้านเดียวกันนี่แหละ คนอยู่ในโคราช
ไป
เอาเขียนชื่อในนามสกุล
ซื้อแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินแถวนู้น
เออนั่นเด็กเขาเรียกว่าปีหนึ่งได้เทเทียนหล่อเทียนเอ่อพรรษาสักทีหนึ่งก็ยังดี
อืม
นะครับ
เอ๊ะ
เอางี้ใช่ไหม
อะไร
เออมีกันเนาะ
เดี๋ยวขอดูด้านนี้กัน
โอ้ใช่ใช่
เฮ้ยมีน้ำปั่นนะทุกคน มากินน้ำปั่นปะ ไม่กินไม่กินของหวานไม่กินของหวานไม่กินของหวาน <laughs> เดี๋ยวสะกดจิตตัวเองก่อนไม่กินของหวานไม่กิน <laughs> เฮ้ยมันอยู่มันด้านด้านนี้มันเยอะกว่าปะ เออเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับมาเดี๋ยวเราแบบ เดินไปให้ดูด้านนี้กันแล้วด้านอีกด้านหนึ่งค่อยดูเนี่ยด้านในเรามาแล้ว โอ้เฮ้ยเขานั่งด้านบนได้ด้วยเหรอ เพิ่งเห็นน่ะ นู่นน่ะ <laughs> นู่นน่ะเต็มเลยน่ะ อ๋อขึ้นไปนั่งแบบนั่งเล่นๆไปนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ วิยาวไปถึงนู้นเลย อืม ไป เดี๋ยวลอง วันนี้มีแบบต่างชาติปั่นจักรยานมาเขาก็มาเที่ยว มาชิลเนาะ มาชิลได้วันพอดีเลย โอ้โหนู่นน้องหมาอยู่ข้างบนเต็มเลย โอ้โห อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะครับ อุ้ยแล้วแล้วที่สำคัญคือของกินเยอะเกิน อ๋อยาวไปถึงนู้นเลยอ่ะ อันนี้ให้ดูด้านนี้ก่อนนะว่าแบบมีอะไรขายนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ช็อปช็อปช็อปแล้วก็ไปกินกินกิน โอ้ปลาหมึกย่างหมดแล้วเอาให้ดูฝั่งด้านนี้แล้ว อืม มะม่วงมะม่วงมะม่วงเบา อ๋อ นี่ ถึงวันที่ เอ่อเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ลงคลิปนะครับจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อุ้ยแมลงแมลงทอดนะฮะผัดหมี่
หอมเทียมกระเทียมพริกไทย
ลองเดินดูก่อน
สมุนไพรครบสูตรทาน้กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรับรองว่า
โอ ไก่ นกย่างสุโขทัย
รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยหอม มันอร่อยนะคะถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะ
ของ อาหารแบบ อุ้ยรถมา โอ้เนี่ย ขนมเยอะแยะเลย อุ้ยของขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยงานใหญ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่านะงานใหญ่อุ้ยทุเรียน สองร้อยห้าสิบ คืออย่างอื่นไม่ได้กินไม่ไม่ว่านะ ไม่ได้กินทุเรียนไม่ได้เห็นทุเรียนแล้วเมื่อกี้แบบเยอะมาก พี่เขาก็ไม่ลดราคาเนาะ อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็น ขนมจีนน้ำยาปักใต้ขนมจีนเอายาวไปถึงนู้นเลย คือเราต้องไปหาหลบมุมปะเพราะว่ามันเป็นแบบ ทุเรียนมันก็จะมีกลิ่น อุ้ย อ๋อด้านนู้นเขาติดไฟทั่วเลยแสดงว่า น่าจะเป็นงานแบบงานใหญ่ของอำเภอเขาโดยตรงอะเนาะ เอา เอาเอาเป็นอย่างแบบที่นี่ อ๋อด้านนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนี่มีขนมมีของฝาก ขนมนมเนย ขีดละยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นของใช้อ๋อตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะแบบ ขายของใช้ของอะไรทั่วไป ไป เดินย้อนกลับ โอ้ ขายเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าคือเขาขายฝั่งเดียวไงมันก็เลยแบบว่าดูแบบเหมือนร้านไม่เยอะแต่จริงๆคือยาวมากเดินยาวมาตรงนู้นเลย โอ้ขนมขนม เราต้องซื้อ หรือว่าเราจะกินแบบ
ลูกชิ้นหมูมือกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิม
ว้าว ลูกชิ้นลูกชิ้น นี่หมูอุ๊ยอยากกินหมูทอด มาตั้งไกลอยากกินหมูทอด <laughs> มาตั้งไกล อยากกินหมูทอดเนี่ย ห้าบาทห้าบาท อู้ได้ของกินเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยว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 เราพาวน ขนม บ้าจ่าง เอ๊ะทำไม ที่นี่ เพชรบุรี ที่นี่คือ phimai <laughs> ขนมเพชรบุรีเยอะมาก ขนมเพชรบุรีขนมแบบหม้อกงหม้อแกงเลยเยอะมาก โอ้โห นี่ขนมจากเขาย้อยนะครับหม้อแกง หม้อกงหม้อแกงอะไรเงี้ย น่ากินอ่ะ มันมีร้านน้ำเราไปซื้อข้าวฝั่งด้านนู้นดีกว่าไปซื้อแล้วก็นั่งกินแถวนู้นเลยดีกว่าเนาะมันก็จะได้ง่ายๆตอนนี้เวลา
อันนี้พาลูกเด้อ
ทุ่มครึ่งนะครับยังไม่ได้ดึกนะ
มาบูชาเทียนสารศรัทธา
<laughs> แต่ แต่ว่าคนเหมือนคนเขาก็จะเริ่มกลับกันแล้วหรือเปล่าเพราะว่า
อาเจอรอเทียน นะครับ
คือมันเป็นแบบ ต่างอำเภอเนาะคนแบบทุ่มสองทุ่มเขาก็เริ่มนอนกันแล้วอะอย่างแม่เรานี่คือสองทุ่ม ไล่ขึ้นนอนแล้วนะ
ครับยังว่าแล้วเนาะมันหลายวันแล้วเนาะ
<laughs> อืม
เออเมื่อคืนนี้พี่น้องก็
ไป
คึกคืนดีอยู่ดอก พอเมื่อคืนนี้มีใหม่พัทลีนี่
เอ๊ะ เอ๊ะเขาไม่มีเวทีการแสดงเหรอ ยี่สิบเอ็ดอ๋อใช่ใช่ใช่เขามีถึงแค่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่เป็นการแสดง วันนี้ไม่มีการแสดงแล้ววันนี้เป็นแบบขายสินค้าทั่วไป เดี๋ยวเราไปหาซื้อ อะไรแบบกินแถวนี้ดีกว่า เนี่ย ซื้อข้าว เดี๋ยวขอเดินดูก่อน นี่ตอนนี้ก็คือมาช้อปปิ้ง เอ่อลูกชิ้นนะครับเดี๋ยวไปซื้อข้าวมาข้าวคลุกกะปิแล้วก็มาซื้อลูกชิ้นต่อ นี่ตอนนี้ก็คือซื้อน้ำมาหนึ่งแก้วนะครับก็คือเนี่ยแบบเป็นโซนของกินนะซึ่งเดี๋ยวฉันก็จะแบบว่านั่งกินอะไรแถวๆนี้แล้วก็อาจจะไปเดินแบบเล่นไปแบบรอทงรอเทียนอะไรอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งทุ่มเดียวอยู่เลยอะเพิ่งทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งอยู่เลยอะ วันนี้คือคนก็มาอยู่แต่ว่าเขาก็จะมาแบบกลับมาซื้อของกินแล้วก็กลับอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้ไม่มีการไม่มีคอนเสิร์ตนะครับเมื่อวาน มีคอนเสิร์ตคนก็เลยเยอะนิดนึงแต่วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยไปนี่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆนั่งกินข้าวตรงนี้แหละ นี่แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินไปโรงแรมไม่น่าน่ากลัวหรอกทุกคน ทุกคนตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบหกนาทีนะครับตอนนี้ก็คือเมืองก็ยังมีแบบว่าความเคลื่อนไหวอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ เยอะแยะมากมายนะ อันนี้คือจริงๆถ้าแบบไม่มีไฟตรงเนี้ยน่าจะแบบว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่เขาก็จะมีไฟตามทางอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นไฟแบบงานนะมีจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดนี้เลยนะครับนี่เลย บรรยากาศแบบ ของขายเยอะนะของขายเสื้อผ้ามีของกินเยอะมากคือแบบ เป็นงานใหญ่เลยงานหนึ่งอะแต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เยอะมากไงวันเนี้ย วันนี้ คนอาจจะเหนื่อย <laughs> คนอาจจะเหนื่อยจากการเอ่อไปเที่ยว อะไรต่างๆมาเนาะ แล้วก็พอวันนี้ปุ๊บก็เลยแบบว่าเพลียละ ฉันนอนดีกว่าฉันไม่ไปไหนอะไรเงี้ยในวันถัดไปก็อาจจะแบบคนเยอะเหมือนเดิมเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเมื่อวานนะคนเยอะ วันคนเยอะแต่วันนี้คนแบบน้อยลงเอาน้องหมา นี่เดี๋ยวเราจะไปในนี้ น้องหมา อืม เออแบบว่านี่ปราสาทหินพิมายนะครับอยู่ด้านนี้ เขาจอดรถกันแบบน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวปะ อยู่ด้านในก็คือยังมีอีกเยอะอยู่นะ ที่เขายังไม่กลับแต่ว่าเรากลับดีกว่า <laughs> โอ้ มาเยอะจัง เงียบๆละเหมือนอำเภอเราแหละอำเภอเราสองทุ่มนี่คือกริบ ไม่มีอะไรแล้วมันไม่ใช่ อันนี้คือเมืองเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ เพราะว่าเขามีปราสาทหินพิมายอยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าอำเภอเราอ่ะไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เลย ปราสาทหินพิมาย ตอนตอนค่ำ ไป คือตอนนี้ เข้าพรรษาเข้าพรรษา นี่เดินไปหน่อยก็จะถึงโรงแรมที่พักแล้วนะ อุ้ยแต่ไฟ จะว่าไปไฟเขาก็ส่องสว่างถนนส่องสว่างอยู่นะ ทั่วทั่วทิศทั่วไทย ทั่วอำเภอ อำเภอเขาถนนแบบ ถนนดีไฟดี ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นแบบออกไปนอกอำเภอนะครับ นี่ที่พักของเราเห็นป้ายไฟอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ว่าจะตื่นแต่เช้า แต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับแต่เช้าหรอกคือตื่นแต่เช้าแล้วก็ก็จะไปตลาดเช้านะครับ ประมาณนี้นะทุกคน เจอกันเจอกันพรุ่งนี้